ก็เลย สรุปว่า วันที่5วันเสาร์ กรกฎาคม เป็นวันไปบวช พานาคไปบวชพระนะ นาคไหนเข้านาคก่อนบวชก่อน ตามลำดับผู้เข้านาคถือว่า เป็น ภันเตผู้มาอยู่ก่อนนะ วันที่5 ตรงกับวันเสาร์ บวชที่วัดเวฬุวัน ภาคบ่ายนะภาคบ่าย ภาคเช้า ภาคเช้าก็โกนหัว เตรียมการกัน บ่ายๆนั่นนะไปบวช ฉะนั้นให้ลูกศิษย์ลูกหาโยมวัดของเราทราบ วันที่5กรกฎาคมวันเสาร์นะพานาคไปบวชพระที่วัดเวฬุวัน กับหลวงปู่อุดม นาคไหนเข้ามาก่อนถือว่า เป็นผู้เจริญมีอายุทางการเข้าวัดก่อนก็ให้บวชก่อนตามลำดับ นี่บวชเข้าพรรษา วัดเราถือการบวชอย่างต่ำก็3 เดือนต่ำสุด เพราะน้อยกว่านั้นก็ไม่รู้จะบวชทำไม ฉะนั้นคนที่จะบวชวัดเราก็ประมาณ ต่ำสุด3 เดือนได้ตั้งกฎกันไว้อย่างนี้ ฉะนั้นนาคก็ควรถือศีลถือธรรมถือศีล8แล้วก็ต้องทำข้อวัดปฏิบัติให้สมบูรณ์ ให้เรียบร้อย ผู้ที่จะเข้ามาก่อนฝึกก่อน ก็เป็นโอกาสดีกว่าเขา ก็ถือว่าบวชใจไปก่อน อยู่กับวัดกับพระ ให้ สนิทติดคุ้นกับวัดวาศาสนา การยืนเดินนั่งต้องเป็นผู้มีสติ นั่นแหละศีลธรรมก็เกิดขึ้น นี่แหละผู้จะเข้ามาบวช จึงต้องมีวัตรปฏิบัติ <coughs> อย่างน้อยก็มาเป็น คนวัดผู้รับใช้พระสก่อน มองดูพระล้างบาตรกวาดศาลาเราก็ทำตาม กิจวัตรอันใดที่ถึงเวลาแล้ว อย่างเช่นกิจวัตรประจำวันบ่าย 3 โมงเนี่ยกวาดลานวัดเนี่ยนาคต้องทำกิจวัตรอันนี้แล้ว กวาดลานวัดกวาดโรงไฟ ปัดกวาดบริเวณศาลา นี่ต้องทำ ทุกวี่ทุกวันเช้าเย็นตอนเช้า จัดน้ำใช้น้ำฉันปูเสื่อ ปัดกวาดถูศาลาเป็นการฝึกใจ ฝึกจิต นี่การจะมาบวชแล้วว่าคนดิบต้องทำให้มันสุก ต้องค่อยๆบ่ม ท่านบอกว่าคนที่ยังไม่เคยบวช หรือบวชแล้วก็บวชยังไม่ดี ต้องมาบ่ม มันดิบ ดิบอยู่ต้องทำให้มันสุก ค่อยๆขัดเกลา ฝึกนิสัยใจคอ ให้ เป็นผู้ละเอียดละออนะทางธรรม นี่แหละผู้จะบวชจึงไม่ใช่ของง่าย จิตโฉพุทธานุปาโด การจะได้พบพระพุทธเจ้าเกิดมาพบพระพุทธศาสนาเป็นของยาก จิตโฉมนุสสปฏิลาโภการได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นของยาก โดยเฉพาะเป็นผู้ชายนี่ยากมาก ไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นผู้หญิงไม่มีนะ ส่วนพระอรหันต์เป็นผู้หญิงมี ฉะนั้นเพศชายจึงเป็นเพศ ที่ควรจะการได้บวช เรียกว่ากิจโฉมนุสสปฏิลาโภได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ยากทั้งหญิงทั้งชาย ทีนี้เป็นผู้ชายก็ยาก ยิ่งกว่าเพราะว่าจะต้องได้ออกบวช ท่านจึงบอกกิจฉังสัทธมันธรรมนัง เกิดมาแล้วได้บวช ได้ประพฤติปฏิบัติฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีครูบาอาจารย์คอยตักเตือนแนะนำยิ่งเป็นการยากกว่าไปเรียนหนังสือตามโรงร่ำโรงเรียน เพราะนี้เป็นนิสัย พุทธะ เป็นความดียิ่งกว่าการศึกษาทั่วๆไปที่โลกเขานิยม คือได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ได้ออกบวชได้ฟังธรรม จิตฉังมัจจานชีวิตัง นี่ชีวิตยังเป็นอยู่ยังไม่ตาย เป็นของยากเหมือนกัน เพราะชีวิตเป็นของไม่แน่นอน ท่านจึงให้รีบ ปฏิบัติรีบทำ เห็นภัยต่อมัจจุราชที่มันจะมาถึงนะ ฉะนั้น ผู้ที่จะได้บวชจึงมองเห็น ความดีสี่อย่างคือการเกิดยากพระพุทธศาสนาก็พบยาก การได้ยินได้ฟังธรรมก็เป็นของยาก การมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายก็เป็นของยาก นี่เมื่อผู้ใดได้ประสบสี่อย่างนี้แล้ว ก็ควรจะได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติศีลธรรม เนื่องจากมันเป็นความยาก เพราะเป็นทางเดินของมรรค ยิ่งทำให้มันชอบมันดีก็ยิ่งยาก นั่นแหละ การที่ได้เข้ามาบวชจึงเป็นของดี ผู้ได้เข้ามา ก็ถือว่าเป็นโอกาส ที่ได้เข้ามาใกล้ชิดติดพันกับพระพุทธศาสนา สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ท่านเป็นจักรพรรดิใหญ่ ท่านไปถามพระเถระผู้ใหญ่ในสมัยโน้นว่า ทำยังไงถึงจะได้ชื่อว่าเป็น ทายาทของพระพุทธเจ้า พระมหาเถระสมัยโน้นก็ตอบว่าการได้ออกบวชนั่นแหละ ชื่อว่าการได้เป็น พุทธทายาทธรรมทายาทสังฆทายาทโดยแท้จริง นี่ก็ถือว่าเป็นเพศสำคัญ ถ้าไม่สำคัญท่านไม่ตอบอย่างนั้นหรอก อันนี้สำคัญ นะ ฉะนั้นการ ได้บวชได้ประพฤติปฏิบัติจึงเป็นของดี ในวัดเราก็ จะมีสองวาระก็คือวันที่5กรกฎาคม วันเสาร์ไปบวชภาคบ่าย ครั้งที่หนึ่งและอีกครั้งหนึ่งก็ก่อนเข้าพรรษา จะมีมาจากกรุงเทพอีกนาคหนึ่งนะ นี่แหละบวช เราไม่ได้หวังปริมาณมากน้อยหวังผู้ตั้งใจจริงมาบวชเท่านั้นนะ บวชแล้วก็ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติสละกิเลส ช่วยสร้างพระธาตุจอมผา สร้างคุณงามความดีช่วยกันเนี่ยเป็นหลัก ก็จะบวชหรือว่าคนบวชจะติดกับการบวชได้นี่ยากนะ ผู้มีนิสัยจะบวชแล้วจะติดกับการบวชไปเลย จะไม่ยากเท่าไหร่ แต่ผู้ไม่มีนิสัยแล้วจะไม่ติดกับการบวช จะร้อนจะรนทุรนทุรายอยู่กับผ้าเหลืองอยู่ไม่ได้นาน ส่วนผู้มีนิสัยการบวชจะติดการบวช เย็นฉ่ำอยู่กับการบวชภูมิใจกับการบวชนะ ไม่ว่ามีนิสัยทั้งผ้าเหลือง เห็นผ้ากาสาวพัสแล้วชื่นใจมีนิสัยอันนี้บวชได้ บวชได้นานได้ทน บวชจนตายคาผ้าเหลืองก็มี ครูบาอาจารย์ท่านบวชทีเดียวท่านก็แล้วไป เมื่อท่าน เบาบางของท่าน สั่งสมบารมีมาอยู่แล้ว อันนี้เป็นประเภทชั้นเลิศ บวชอย่างจริงจังที่เหลืออย่างนั้นก็ธรรมดาไป แต่ยังไงก็ตามผู้บวชก็ต้องได้ปฏิบัติอรรถธรรมแหละ ถึงจะเหมาะกับคำว่าบวชนะ นี่จึงแจ้งให้ทราบคนวัดคนวาจะได้ทราบกันว่าเราทำยังไงกันบ้าง